เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมากับแซ่บทูเดย์นะจ๊ะมาพูดถึงกระแสที่ฮิตตอนนี้ดีกว่ากับน้องลาบูบู
ครับ อืม
มีหรือยังอะคุณน่ะ คุณมีหรือเปล่า
<laughs> ผมไม่มีผมไม่มี
ไม่มีเนาะแต่หลายคนน่ะก็ฮิตก็ชอบกระแสมันมาเริ่มตั้งแต่แรกๆขายมา450
ผมไม่มี ฮะ
550เองตอนนี้ราคานี่โอ้โห
จริงๆแล้วมันกล่องละ300กว่าบาทป่ะ
ช่วงแรกๆอะที่ป๊อปมาร์ทออกมาขายอะ
ทีมงานเราเล่นป่ะเท่าไหร่500เลยเหรอโอ้โห
550 เริ่มต้น แต่ตอนนี้ฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองนะจ๊ะแล้วล่าสุดตำรวจบุกจับ ยึดมา100 กว่าตัวกลางห้างดัง
ฮะ
มูลค่ากว่า100,000 บาท
จับลาบูบูเหรอ
จับลาบูบู
เอ
เนี่ย งงเหมือนกันนะฟัง
าแล้วของแท้ไหมล่ะ
ของแท้
ของแท้ด้วย
ฟังตามไปเรื่อยๆเพราะอะไรถึงผิดกฎหมายซึ่งก็งงเหมือนกัน
ได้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  เออเออเออ
วันที่ 15 พฤษภาคมนะคะกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง CIB นะโดยกองบังคับการปราบปรามความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
ครับ
ได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนนะจ๊ะว่าปัจจุบันตุ๊กตาลาบูบูเนี่ยมีการหลอกลวง
เออ
ขายในจำนวนมากเลยทั้งเรื่องสั่งซื้อสินค้าเจอกันประจำเลยนะ
ฮะ
สั่งซื้อออนไลน์โอนไปแล้วไม่ได้ของหรือว่าได้ของมาก็ไม่ตรงปกได้ของปลอมอะไรเงี้ยหรือขายแพงกว่าราคาจริงซึ่งเป็นความเดือดร้อนนะคะจึงได้ทำการยึดไว้เพื่อทำการตรวจสอบและได้ประชาสัมพันธ์ให้ผู้จำหน่ายทราบนี่ฟังนะผู้จำหน่ายลาบูบูทั้งหลาย
ครับ อืมอืม
เรื่องของมอก.
ฮะ
ในส่วนการขายของเล่นเด็ก ปัจจุบันนี้มีการลักลอบขายสินค้าที่ไม่มีมอก.อาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตประจำวันของประชาชนผู้บริโภคส่งผลกระทบต่อประชาชนโดยตรงและส่งผลต่อเศรษฐกิจในประเทศไทยโดยรวม
อืม
เพื่อเป็นการช่วยป้องกันปัญหาดังกล่าวคุณผู้ชมขาก็เลยมีการตรวจค้นเจอตุ๊กตาลาบูบูไม่มีมอก.ประมาณ100ตัวเนี่ยรวมมูลค่า100,000 บาท
ครับ
ยึดไว้ละเป็นของกลางส่งให้ตรวจสอบดำเนินคดีนะคะพร้อมขยายผลหาตัวเจ้าของเพื่อนำมาดำเนินคดีในข้อหาอะไรนำเข้าผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมที่มีพระราชกฤษฎีกากำหนดให้ต้องเป็นไปตามมาตรฐานโดยไม่ได้รับอนุญาต
อืม
เพื่อนำเข้ามาจำหน่ายในราชอาณาจักรมีโทษนะ
ครับ
จำคุกไม่เกิน2ปี
อุ้ย
หรือปรับไม่เกิน2ล้านบาท
อุ้ย
หรือทั้งจำทั้งปรับ
โอ้โห
และจำหน่ายสินค้าที่มีไว้เพื่อจำหน่ายนะคะและผลิตเพื่ออุตสาหกรรมที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ทำหรือนำเข้ามาเพื่อจำหน่ายในราชอาณาจักรมีโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับต่อไปเอาฟังพี่ก๊อฟต่อว่าทำไมมันผิดยังไงไม่มีมอก.เนี่ย
มันผิดฮะมันผิดฮะลองฟังกันดูนะครับทางสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับเขาให้คำตอบแบบนี้เอามันฟังแล้วพอเข้าใจได้นะ
งง
เขาบอกว่าสำหรับสินค้าเนี่ยฮะลาบูบูอาร์ตทอยเนี่ยจัดว่าเป็นสินค้าของเล่นสำหรับเด็ก
อืม
เข้าใจไหม
ค่ะ
สำหรับเด็กและของเล่นเด็กเป็นมอก.ภาคบังคับ ผู้ขายทุกรายฮะที่ต้องจำหน่ายสินค้าจะต้องมีตราสัญลักษณ์มอก.เท่านั้นเนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าไม่ว่าจะเป็นอาร์ตทอยลาบูบูหรือของเล่นใดๆก็ตามที่ขายนะครับให้กับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 14 ปี จะต้องมีการควบคุมความปลอดภัยของสินค้าเพราะเขาต้องดูเรื่องของ ปริมาณโลหะหนัก
อ๋อ
ตะกั่ว
ค่ะ
ปรอท แคดเมียม ความแหลมคมคุณเป็นแม่คุณเข้าใจไหมล่ะ
เข้าใจแล้วพี่กอฟ เออ
เข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
คือถ้าหากว่าเด็กๆนำไปเข้าปากเข้าใจไหมฮะมันจะเป็นอันตราย
อ
หรือืสารบางอย่างถ้าหากว่าเด็กๆไปสัมผัสบ่อยไปอันตรายไหมล่ะ
ม อันตราย
อันตรายนี่แหละฮะเขาเลยต้องมีการควบคุมเกิดขึ้นนะฮะพ่อค้ารายหนึ่งออกมาชี้แจงครับเขาบอกว่าในงานน่ะ มันไม่มีการขายของปลอมนะแต่ว่าโดนยึดเพราะเรื่องไม่มีมอก.ไม่ต้องห่วงว่าเนี่ยมันเป็น mirror หรือเปล่า มันของแท้
อืม ของแท้แต่ไม่มีมอก
ตำรวจนะยึดแบบไหนไปบ้าง ยึดแบบตุ๊กตาที่มีขนเช่นมีระบุนะจ๊ะ บู้ชาวสวน แน่ไปไง
มันเป็นรุ่นที่มีขน
จะ บู้ชาวสวนนะฮะโดยให้เหตุผลว่ามันไม่ปลอดภัยต่อเด็กในส่วนของมาการอง figure พวงกุญแจพวกนี้เขาบอกว่ายังไม่เข้าข่าย ทางเจ้าของร้านฮะก็เลยมีการสอบถามทางตำรวจว่าถ้าซื้อมาจาก official เลยล่ะในไทยเนี่ย
อืม
ซื้อมาน่ะมันผิดไหม ตำรวจแจ้งว่าใบอนุญาตมีแค่ที่ช็อป
ชอบขายได้ที่เดียว
ถ้านำออกมาขายคือ ผิด หรือถ้าหากว่าเป็น artist ที่ทำผลงานมาขายแต่ไม่มีมอก.ก็ ผิด ส่วนเรื่องของปลอมอ่ะแน่นอนมันตรวจเช็คกันได้
ค่ะ
แต่การขายนั่นแหละ
อ๋อสมมุติว่าบางคนหิ้วเข้ามาถูกไหมแล้วไม่ได้ผ่านการตรวจสอบก็จะไม่มีสติกเกอร์สัญลักษณ์มอก
ถู ก
แต่ถ้าเกิดคุณไปซื้อจากของแท้คือศูนย์ที่เขาขายของแท้ เอาออกมาขายข้างนอกก็ผิดเพราะใบอนุญาตเฉพาะที่ศูนย์เท่านั้น
ก็ผิด ไม่มีใบอนุญาต
แต่ถ้าเกิดเราเป็น artist อยู่ดีอยากทำตุ๊กตาหน้าพี่ก๊อฟออกมาขายอึ๊บแล้วไม่ได้ไปส่งตรวจไม่มีมอกก็ผิด เหมือนกันอ๋อเข้าใจแล้ว
ก็ผิดแหละคือแต่ต้องเข้าใจเขานะเขาต้องควบคุม
ค่ะ ตอนแรกไม่เข้าใจแต่ตอนหลังที่พี่ก๊อฟอธิบายว่าพอเป็นของเล่นสำหรับเด็กวัตถุโลหะหนักไปติดไฟง่ายหรือเปล่ามีความแหลมคมหรือเปล่า
เห็นไหมล่ะ แคดเมียมอีกอ่ะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
มันก็เลยต้องตรวจสอบแบบว่าต้องอย่างนี้แหละมันต้องเข้มข้นแบบเนี้ย
ค่ะ
นะฮะเข้าใจได้เข้าใจได้
เข้าใจได้แล้วยังอยู่ในเรื่องของเด็กดีกว่าเพราะเมื่อวานนี้เปิดเทอมวันแรกโอ้โหคึกคักมากเลยทีเดียวนะจ๊ะบรรยากาศโดยเฉพาะหน้าโรงเรียนนี่นะหนาแน่นรถในกรุงเทพเนี่ยโอ้ติดหน้าดูเลยแต่เราจะมาดูความคึกคักเป็นพิเศษที่โรงเรียนบุญวัฒนาจังหวัดนครราชสีมาเพราะอะไรรู้ไหมเขาอนุญาตให้นักเรียนเนี่ยที่เป็น
ฮะ ครับ อืม
LGBTQ+ แต่งกายตามเพศสภาพได้เป็นที่แรกของประเทศไทยไปดูบรรยากาศตามกันค่ะ
อ๋อเหรอ อ่ะ นี่นะฮะเนี่ย
เนี่ยคึกคักคึกคักไหมเนี่ยโรงเรียนนี้แหละ
อันนี้มีภาพเนาะ
ใช่
อ๋อ
ก็เป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษานะคะที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษเลยนะคะมีนักเรียนตั้งแต่ม.1
ครับ
ถึงม.6 ค่ะก็มี 3,000 กว่าคนนะ
โอ้ใหญ่มากใหญ่มาก
ปีนี้ใหญ่ๆเปิดโอกาสนี่ไงก็จะเห็นน้องๆบางคนเนี่ยไว้ผมยาวเห็นไหม
น่ารักน่ารักดี
ตามเพศสภาพเป็นแห่งแรกเลยนะคะน้องๆก็ตื่นเต้นดีใจได้แต่งกายตามเพศสภาพกันนะคะนักเรียนชายเขาก็ใส่กางเกงกันปกติเหมือนเดิมนี่แหละแต่ก็ได้ไว้ผมยาวแต่ก็แบบว่ามีโบรวบไว้ข้างหลังตามเพศสภาพนะร่าเริงแจ่มใสมีความสุขนักเรียนหญิงบางคนที่เป็น
ครับ ครับ
LGBTQ+ ก็ตัดรองทรงได้
ครับ
นะแต่คงสวมกระโปรงเหมือนเดิมนะคะน้องนักเรียนบางคนบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นแบบเขาเรียกภาษาที่รู้กันคือทอมใช่ไหมเขาปีแล้วก็ตัดผมสั้นรองทรงเนี่ยแต่ก็ไม่ค่อยมั่นใจ
เออ
เหมือนเขายังแบบไม่อนุญาตอ่ะแต่พอปีนี้โรงเรียนอนุญาตตามสบายเนี่ยก็คือมั่นใจมากยิ่งขึ้นบางคนช่วงปิดเทอมปีที่แล้วตัดผมสั้นไม่ได้ไว้ผมยาวพอเขาบอกให้เป็นตามเพศสภาพได้ไว้ผมยาวเลยช่วงปิดเทอม
เออเออ อืม อ๋อเออ
พอเปิดมายาวพอดีได้ผูกโบสวยเลย
นี่ไงแบบนี้เนาะ
ใช่นะคะก็ดีใจมากๆเลยแล้วก็แต่ละคนก็บอกว่ามั่นใจในตัวเองมากขึ้นคือพอผู้ชายได้แต่งเป็นผู้หญิงอะที่ตามใจที่ตัวเองชอบอะก็จะอยู่กับผู้หญิงด้วยความมั่นใจ
เออใช่ใช่ใช่
มีความรู้สึกนะคะว่าไม่แปลกแยกมากมาย
เออ
ทางผอ.ค่ะนายวิเชียรทองคลี่นะคะผอ.โรงเรียนบุญวัฒนาเขาบอกว่าเขาให้ความสำคัญมากๆเลยในเรื่องนี้ชื่นชมนะเปิดกว้างในยุคปัจจุบันมากๆกับสิทธิเสรีภาพของนักเรียนซึ่งก่อนเปิดเทอมเนี่ยเขามีการประชุมเอายังไงดี
ฮะ อืม อืม ใช่ อืมกับผู้ปกครองเนาะโอ้
คณะกรรมการครูผู้ปกครองเอายังไงดีและตัวแทนสภานักเรียนก็หารือกันเรื่องการแต่งกายว่าเอายังไงได้ข้อสรุปว่าเปิดกว้างเลยค่ะ
ครับ เออ
ตามเพศสภาพเลยให้มีความสุข
แบบเหมาะสม
ใช่แล้วไม่ได้แบบโอ๊ยทำสีฉูดฉาดหรือว่าโป๊จนเกินไปอะนะก็ให้ทำให้มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วก็สามารถปลดปล่อยศักยภาพที่มีเนี่ยออกมาได้อย่างเต็มที่ในทุกๆเรื่องเลยคุณผู้ชมวิชาการเอ่ยกิจกรรมเอ่ยนะคะนอกจากเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แต่งกายตามเพศสภาพแล้วเนี่ยนะคะยังมีความสะดวกสบายอย่างอื่นอย่างเช่นเรื่องห้องน้ำ
อืม อ่าอ่า ฮะ อืม อ๋อ
ก็จะมีห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงและห้องน้ำสีรุ้ง
อุ้ยดีอันนี้ดีมากเลยเออเออเออ
น่ารักเนาะห้องน้ำสีรุ้งเนี่ยให้เป็นสำหรับนักเรียนที่เป็น LGBTQ+ โดยเฉพาะ
ฮะ โดยเฉพาะไปเลยอืม
ให้แยกจากห้องน้ำหญิงเลยนะคะแล้วก็ห้องน้ำชายซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้ดูดีสวยงามนะจ๊ะคาดว่าอีก1
ครับ
สัปดาห์ได้ใช้ละห้องน้ำสีรุ้ง
อืม เออชื่นชมโรงเรียนจริงๆสุดยอดสุดยอด
จริง
ยอดแล้วน้องๆก็น่ารักด้วยทีมงานรบกวนขึ้นภาพน้องอีกทีหนึ่งน้องแต่งกายถูกระเบียบหมดเลยนะคุณสังเกตดูนะเห็นไหมกระโปรงไม่ซ่องไม่สั้นนะเอ้ยดีเลยน่ารักเลย
ๆค่ะ เรียบร้อย เนาะ
ดีดีชื่นชมโรงเรียนนี้
เพราะบางทีทำกิจกรรมอะไรพอน้องเขาผมยาวจริงๆการเต้นกันอะไรเงี้ยมันไม่ต้องมานั่งใส่วิกถูกไหมหรือว่าน้องผู้หญิงที่แบบอยากตัดผมทรงผู้ชายอ่ะแล้วมีความมั่นใจในความแบบเป็นแมนของตัวเองอ่ะมันก็มั่นใจมากขึ้น
เออ เออ เอาจริงเพราะว่าสังคมในโรงเรียนก็สำคัญนะ
มากพี่ก๊อฟ
ถ้าหากว่าไม่มั่นใจเนี่ยมันก็ไม่มีความสุข
ค่ะ
แล้วสุดท้ายจะทำให้แบบไม่กล้าไปโรงเรียน
ไม่ชอบไม่สนุก
นะฮะอ่ะไปหนึ่งข่าวนะครับ เมื่อวานนี้นะฮะมีการเผยแพร่ภาพของพระพุทธรูปสำริดนะฮะองค์ใหญ่ แล้วก็เป็นองค์แรกที่มีหน้าตักกว้างประมาณ 1.8 เมตร
อืม
สูงประมาณ 2 เมตรนะฮะแล้วก็มีอีกองค์นะฮะกว้างประมาณ 1 เมตรเขาเจอกันที่ไหนนะฮะที่สปป.ลาว
ค่ะ
นี่ฮะเขามีการขุดเจอกันอีกแล้วครับท่านก่อนหน้านี้เคยมีการขุดเจอไปรอบนึงแล้วจำได้ไหม
ค่ะจำได้
สักประมาณสักช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเขาบอกว่าองค์นี้นะฮะที่เจอล่าสุดเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าสมบูรณ์งดงามมากๆสภาพดีเลยล่ะนะฮะขุดพบนะครับเจอแถวแถวหาดทรายแม่น้ำโขงบริเวณดอนพึ่งคำ เมืองต้นพึ่ง
โอ้ยนี่ไงนี่ไง
นี่ดูสิ
โอ้ยยกขึ้นมาแล้ว
แขวงบ่อแก้วสปป.ลาวนะฮะซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายของเรานี่แหละนะครับเนี่ยโหคุณ โอ้สาธุจริงๆนะดูสิ
สาธุสวยมาก
องค์ใหญ่สวยงามมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการอัญเชิญนะฮะไปประดิษฐานที่วัดแห่งหนึ่งที่เมืองต้นพึ่งนั่นเองนะครับเดี๋ยวคงจะมีการขุดไปเรื่อยๆแหละ
น่าจะเจอ
เพราะว่าแถวนั้นเขาขุดเจอหลายชิ้นละ
ค่ะ
200-300 ชิ้นละ
น่าจะเป็นแบบที่ที่เก็บแบบโบราณสถานโบราณวัตถุอะไรเงี้ยเนาะ
โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ
งานละเอียดนะสมัยก่อนจะบอกให้เวลาทำพระพุทธรูปอะค่ะ
โอ้โหสวยจริงสวยจริง
โอ้สาธุสาธ
สาธุนะฮะสาธุนะครับ
ุ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้ายังมีเรื่องราวเด็ดๆรออยู่ค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ